เอา จัดไป ฮึบ
เห็นไปบอกแล้ว คือกันนั่นล่ะ
กูขึ้นมาสิวาดเองดอกมา มึงมาเอาขึ้นมา แก๊กกูจะวาดเองดอก
เอาตลก
โอ้
รุ่นนี้มันแตกวะไม่ได้มันแรงกว่า
ก็คือกันนั่นล่ะ
แม่งเอามันของไอ้จูบ้านเลยมันจะแตกของมันมาแตกหรอมึงส่ง
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้อยู่กับผม จานุอีสานเอวดีอีกแล้วครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ มื้อนี้เฮาสิพามาหาของป่า ว่าคลิปที่แล้วเฮาไปหามีมนะครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ ตอนนี้เฮามาหา ตอนนี้เฮาอยู่ห้วยครับ มื้อนี้อยากกินหอย แต่ว่าสิได้หอยบ่บุพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศที่เฮามาเล่นมาอยู่เนาะครับ ช่วงนี้ก็มีโรคระบาด ก็อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้าน หยุดเชื้อ อยู่บ้านเนี่ยก็คือเขาเจ้าว่านั่นล่ะเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ก็ฮ้อนแหน่จักหน่อย ฮ้อนฮ้อนครับ อากาศฮ้อนแฮง มาบ่รู้ว่าสิได้หยัง เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ เย็นดีอยู่ ลมก็ได้ แต่ว่าอากาศจั่งใดบุ ฮ้อน แต่ว่าก็มีลมเด้ นะครับ บรรยากาศไร่นาเฮา โอ้ย อีสานบ้านเฮา ธรรมชาติสุดยอดแล้ว อันนี้ก็เป็นห้วยครับ เป็นห้วย เป็นห้วยที่เฮาสิมาหาแนวอยู่แนวกินมื้อนี้ อู้นก็ยาวเติบอยู่ บ่รู้ว่าห้วยนี่มันยาวไปฮอดไสพุ้นละ เท่าที่เห็นในสายตาก็ยาวไปพุ้นละครับพี่น้อง อู้ ยาวออกไปไกลอยู่ พุ้น เอาละครับ เดี๋ยวสิพาไปย่างไป เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งทีมงาน ทีมงานกำลังงมหอย งมหอยกับตึกแห ทีมงานกำลังงมหอยกับตึกแหครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง โอ้ ตาตา ว่าทางพี่เป็นตะคืออยู่พี่ ทางพี่เป็นตะคือ มา มันมีงาไหมอยู่แม่ทางพี่แม่ เออ มันจะมีบ่ล่ะบักหอยหน้า จะกินบักหอยหน้า นี่ครับบรรยากาศ ในคลองน้ำ อากาศดีเด้ ส่วนผู้ใดที่อยู่บ้านอยู่ซ่องกะ ขอให้ปลอดภัยจาก โรค โควิดนะครับ เอาใจช่วย พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งทีมงาน โอ้พุ่นนะ พากันอยู่ในน้ำพุ่นนะ งมหอยแล้วแล้วไปแย่ไข่มดแดงบ่ พุ่นแล้ว น้ำปลาพุ่นแล้ว เออว่าแต่ได้กิน ที่บ่บ่มปิ้งไก่ตำบักหุ่งเก่าบ่
เอาตัวรอดในป่า
ไปเที่ยว <laughs> ในลุ่มน้ำอเมซอน
พวกเราไม่ได้เตรียมอาหารมากันเลยนะครับท่าน พวกเรามาหาเอาข้างหน้า
โอ้ นี่มือแห่เฮา มือฉมัง
บ่ค่อยถึกจัก
<laughs> อาจารย์โจเล่าอาสาตึกแห่ให้มื้อนี้ แต่เราบ่งุ่มนี่แล้ววะ
หอยจะได้กินอยู่หอย
นี่เด้ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว
ปลาล่า
ได้ปลา ปลาล่า ได้ปลาแล้วตัวหนึงปลาล่า
โอ้พุ่นบ้านอยู่ในพุ่น
ใช่ครับ
พูนพุ่นอยู่ในเหอะ
ได้เยอะเฮ้อ เอ้ยตา เอาไม้สาวไล่มาจากบ้านเนี่ยนะ
โอ้ยมันหนีไปแล้วล่ะ
หนีเนี่ยมันบ่อนในหันอยู่หนึ่ง
เออ
บ่อนเดียวนี่
เออ
ไล่มา
นั่นเห็นว่าบ่อนนั่น
นั่นน่ะ เออดึกมาดึกมา
เห็นกันแล้วกันละ
เออว่ามันหอดเนี้ย
มันยมเหอะแหม
เออ เอาอีก เออ นี่อ่ะจังสิคือ
ย่านได้ข้ามไปฟังคุณดีอยู่นี่
เนาะไปจอบอยู่
ว่ามันยังเด็ดตึกบ่ถึงมันอยู่ไกลโพด
แหมหน่อยเด้
มันออกไปแล้ว คือไก่เด้อเป่าบ่วันสิได้บ่
เออ เอาโยน <laughs> แก้วแก้วแก้ว คืออยู่คืออยู่
เป็นก้าวท้อเทียเดียวเท่านั้นละ
<laughs> งมมาเนี่ยมืองมอ่ะ เนี่ยซักถึงแหซะล่ะ
ซะบัดนี้จะไปซักถือแหบัดนี้ <laughs> มากา เอานี่ก็ดิ่งคือหยังแท้
มุดจุ่มมุดจุ่มแหมคือเซียนเขาเฮ็ดแหม เออ อาดพุ่นน่ะ
โอ้ย่านได้ข้ามไปทางคุณน้ำไม่ลีล่ะ
เผาใหญ่แท้
ไปก็ไปวะ
โอ้ยข่อยข้ามไปบ่ได้เด้บัดนี้
ลงมาเลย
ลงไปจั่งใดกล้องแหม
นั่น
กันน้ำคือหมู่ใครเด้เดี๋ยวนี้
ตัววันเล็กซื้อ
มันก็เลิกอีหลีแล้วที
มึงหลอกกูไปเห็นบ่ อ้าวเขาข้ามกันไปเบิดแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งอยู่ฝั่งเหนียวเด้อ ถึงบ่บุ เห็นถึงบ่ครับ เห็นถึงอยู่ดอก นายผ่านกัก กำลังห่าวแห นายผ่านกักกำลังห่าวแหขึ้น เออเดี๋ยวเบิ่งห้างมดแดงเนี่ย
เป็นหยังปล่อยได้ปลาขาวบ่
เออก้อยใส่ปลาขาวทั่ว หามดแดงมาก้อยใส่ปลาขาวไหม
แดงมีอยู่
ฮะ
มีอยู่มันแดงเต็มไปหมด
มดแดงขวยว่าเอาดิ
มันมีอยู่
เอาได้บ่ได้บ่ ได้บ่
นี่ใส่หีบยังเราบัดนี้มันยังได้
ไปยังไปยัง
ออกเลย
ไปยังไปยังช่วยเนี่ยโอ้ยบ่เห็น
กระตาละ สองตัวนี่โอ้ย
ไปยัง ไปชิวเอา
ปลาขาวปลาขาว
เออคือมาเนี่ย
ตึกรถตึกเราห้าวตึกเราห้าวที่ได้อยู่หรอก
เนี่ยหลุดจ้อย
เนี่ย
นี่ละ
โอ้ กล้องจับมาได้เลยตัวน้อยโพด โอ้ผมอยากข้ามไปฟังคุณพี่น้องคุณไหมฟังคุณไหม แต่มีของดีให้เบิ่ง เดี๋ยวสิพาข้ามไปฟังคุณครับหาวิธีก่อนพี่น้อง ไอ้ มานำได้มื้อนี้
นี่ห้าง
ใส่เห็นแล้วบ่ โอ้นี่แหละเห็นแล้วห้างหนึ่ง
เอาแท่งให้แท่ง
เอาแทงแม่สิไทยให้จัดไป
เต็ม
สู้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  มีอยู่มีอยู่ แทงเข้าไปอีก
ข้างนอก
แทงเข้าไป
เฮ้ยอุ้ยเนี่ย
เอออย่าให้มันเหียเด้ออย่าให้มันเหียเด้อ
เทเข้าไปอีกทั้งเข้าไปอีกเอาใกล้ๆกันนั่นเออเอาฮะนี่สั้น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 
เออคือ
เออสั้นละเออได้บักหลายเลย
แก้ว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 
มันเฮียให้มาขาวจากทางก็บุญเทเข้าไปอีก
เดี๋ยวเอาเจาะว่าทะลุ
แทงให้มันสอดเลย เออสั้นมานี่ แก้วโอ้คือส่งเฮียหลายเถอะล่ะ คืออยู่ครับคืออยู่ครับ เขาคือหากินมันแต่ว่า
แต่คือบ่มีผู้เอาคุใส่น้ำยางน้ำกลนมาเลย
จังหวะตัวลืมตัวละ บ่รอครับแต่หากินมันครับ <laughs> โอ้พุ่นน่ะหมูแดงเอาลงมาลงมาชมลงมาชม
ตัวลองมึงดู
ใส่
ได้หน่อยนึง
<laughs> โอ้ได้อยู่ได้อยู่
แต่ว่าเป็น ไข่ผักเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พี่กักนี่ห้างนึง
แก้วแก้วแก้ว มีอีกห้างนึงเดียวไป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  ซิดลงก่อนซิดลงก่อน
นี่มายืนที่นี่มายืนทางนี้
โอ้มัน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 
ทางไอ้ยืนทางเรานี่
อีกข้างหนึ่ง
เอาพวกเอาห้างนี้ก่อนนี่
ใส่
ห้างใหญ่ๆนี่เห็นไหม
เออเอาห้างไงก่อน
ยืนอยู่นี่มาอยู่ที่พี่ ไต่ลงมาแล้วตาย
<laughs> กัดเด้อกัดเด้อ
เอาคือทั่วหน้าไม่วะ
เคาะลงเคาะลงเคาะลงเคาะก่อนเคาะก่อนเคาะให้มันออกเลยไหมเออ เออ นี่ครับพี่น้องครับ คือวิธี ของคนอีสานบ้านเฮาครับ อีก หลักการหนึ่งคือการแย่ไข่มดแดง หาแนวอยู่แนวกินแบบอีสานบ้านเฮาครับ โอ้เอา
จำนั่นละตรงพอดีแล้วตรงพอดีแล้วใส่เลย
แก้ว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 
ห้างหนึ่งเท่งกันขึ้นไปเนี่ย
คือ
แขน มันจะจริงไงดีบาท
<laughs> นี่แหละครับว่าอาหารชั้นสูงมันหากินยากเฉพาะมันแพง ซุมื้อนี้ไปเบิ่งเด้ออยู่ตลาดครับตลาดเช้ายามตลาดเช้านี่โอ้ว่ามันโลละ300พุ่นเด้แพงกว่าเนื้องัวแมว โอ้ยปวดแล้วเออคือ แก้ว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  คุณนะครับคุณนะครับได้หลายได้หลายได้หลาย
ได้หลายปะ นั่นห้างหนึ่งเท่งกันขึ้นไปอีก
จนสิถ้วยนึงแล้วแม่เฮาแม่
สิเงี้ย
แต่ว่าเท่งกันขึ้นไป
เดี๋ยววะ
นี่อีกจ้ะเออนี่นี่เทิงกันนี่ดิ
แม่น
มันบ่หอด
หอดหอด
ฮอดเข้าไปใกล้ๆตัวทิศ
เศร้าเมียก่อนเศร้าเมียก่อนเอามาเคาะลงก่อน
มันไหวนะ
เอามาเข้าห่มก่อนมาเข้าห่มก่อนใจเย็น
ไหว
ลงมาลงมา
เอื้อมันเข่าหูเลย
มันติดความ
ช่วยกันช่วยกัน
ถึงไง
วางไว้ ได้ปะ นั่นนี่สิถือไว้ให้ไปเคาะ
โอ้ย หามเลย
มันสิความ
เดี๋ยว
กัก ไม่เห็นเป็นเหรียญ ยังหมานเท่าได้นี่ เอ้ย ไปปัดออก
ใคร
มันขาบใครขึ้นมาน้ำเลย
แมนปัดออก เออเขาออก เอาอันนี้ตะงากระเดาอันกักงากระเดาปัด คือกูว่า เออ ปัดปวดแล้วพี่น้องปวดแล้ว มัน
เอามาขาบใครขึ้นมายัง
มันขาบเนียนแล้ว
บอกเขาเอาคู่น้ำมาเนี่ย บอกเขาคู่น้ำมาเนี่ย
โอ้ยห้างนี้เราก็ย่างขึ้นไปรถ มันบ่มาดอกเสื้อเปียง
ดีๆก่อน
คู่น้ำเนี่ย
ฮะ
คู่น้ำมา
เออคูน้ำเทใส่น้ำเลยเนาะ สมัยตะกี้นี่เห็นเขาผู้เฒ่านี่ข้าเจ้าถือแป้งมันไปนำดิ จะไปเฮ็ดจังไดวะเอาเข้าทรงเข้าทรง เข้าทรง เออเดี๋ยวถือ โอ้
ได้เลย เอาแง่อันให้กันนะ
เออโอ้ย เขาข้อเขาหมวกเราพุ่นนะ เปลี่ยนผู้แง่ตัว
ไหมข้างเดียวไหม
อีกข้างนึงน่ะที่ตั้งตึง มันหากินมันรูปบ่รอดดอกแต่หากินมัน
ถือป่ะเนี่ย
เถือกอยู่เออนั่นละ แมน
โอ้มันเฮียอะไรแถวพุ่นน่ะ
เฮ้ย
เฮียอะไรแถวนี้
แม่มึงกัก แต่เสียดาย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอารถ
กักมาทางขวาอีกมาทางขวาอีก เออยืนหล่นอยู่นี่กะกัดได้เดี๋ยวนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาทางขวาอีกเออนั่นละนั่นละ แก้วแก้วแก้ว
เฮียลงดักเดี๋ยวดิ มันลงเยอะแล้วมันเฮียลงดักกันนี่หลายกว่าเดี๋ยวนี้
เย้มึง
เออบ่ได้แล้วก็พอเอาลงมารถ เออ
ให้ดูดิ
ไหน คือบ่
โอ้ โอ้สูสีเก่า
สีเก่า
โอ้ได้เติมกันอยู่ได้เติมกันอยู่
นี่ห้างนี่นี่ห้างหนึ่ง เห็นนะ
เฮ้ย
ต้องมายืนซินี่ยืนทางพี่ยืนทางหวยพี่
ใส่ไอ้โจ
นี่ดิ
โอ้ย แม่มึงไต่ขึ้นมาหอหน้ากล้องบาดนี่
มันเข้ากระตาเขาเนี่ย
เขาอยู่
เออคือ
มันเฮียออกดักกระต้าแหวนชนผัก เออ
เออซ้ำนี่เอารถ
พ่อได้ก่อยบ่พ่อได้ก่อยบ่
นี่ห้างหนึ่งห้างนี้ห้างนี้เงียไปนี่
เออใส่ทั้งเทิงใด บ่แล้วห้างนั้นบ่ทันแง่ดิ จัดไป โอ้เฮียเอาเข้าไปอีกเอาเข้าไปอีกเอาเลยไปอีกเอาเลยไปอีก เออเฮีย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  เออนั่นละนั่นละ มือแท่งไหมโอ้ยฉมังอีหลีว่ามือแท่ง คือ
อ่ะ เต็มก้นตาไป
โอ้ได้หลายอยู่ไอ้โจได้หลายอยู่
โอ้
เกี่ยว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 
ไปกัน
เดี๋ยวมีอีกอยู่
ไปต่อไปต่อ
นี่อยู่
บักลาย
โอ้ยบ่ปล่อยมันใหญ่จะค่ำกันเลยเนาะ
เดี๋ยวฝนสิห้ามมัน
เอา
ต้นเดียวได้นี่จากห้างนี่
ฝุ่นมีอีกอยู่
สาม
เอาไว้หอดดอก
ฝุ่นอยู่เทิงๆฝุ่นอีก ไอ้ปวดแล้ว
โอ้ยฝนใหญ่ตัวนี้
ฝนตก
ฝนอีดีตัวอะไร
ถ้าอยู่เฝ้า
ไปก้อย
ของแท้พี่น้องครับของแท้
ข้าวคั่วมาบ่เนี่ย
เกิดมาแล้ว
ข้าวคั่ว
ได้เลยครับ
พริกผงบักนาวผงชูรสจบ
หมานหมานหมานอยู่
ป้องกัน ฟาดผมไก่ปัน
มาจัดเชฟ
เจ้าขอลองเด้อ
เชฟกัก
ผู้ขาวองค์ลงเนาะ
มันมีข้าวคั่วเลย
บ่มีบ่ต้องใส่
ต้องบ่ใส่
อย่าใส่น้ำปลาหลายใส่เกลือเอาไหม ให้มันผง
เอาเพชรปะ
เอาจักหน่อย
พอดีพอดี
มันมีมดดำบ่ล่ะมันสิคิ้วดิ
มีอยู่หน่อยนึง
เออเอาโลดกัน
ว่าเจ้า
ของแท้แท้
นี่ เอาใส่หลายๆนี่ใส่หลายแซ่บหลาย
พ่อเขาบ่อยค่ะโฆษณา
มาเตะ
ปิดโฆษณาเบิดอยู่นี่
ใส่น้ำปลา
น้ำปลายนั่นแหละให้ถุงนั่นแหละ
ใส่อยู่ติ
ใส่
ใส่น้อยเดียว
ใส่ตัวจังนัว
ใส่น้ำปลาแดกอยู่เลย
น้ำเพชรคือบุกโอเถอะ
ใส่อีกใส่อีกโอ้ยน้อยกับน้อยขนาดนี้ มันจะถึงน้ำถึงเนื้อป่ะนั่น
มนุษย์มนุษย์มนุษย์
มนุษย์
สอนมาให้มันเนี่ย
มนุษย์มา
มนุษย์ คนนี้
ราคาโฆษณา
น้อยเดียว
บ่มันดี
บ่มีการโฆษณา
ปลาแดกผู้ใดปลาแดกผู้ใดปลาแดกผู้ใด โฆษณากันปลาแดกผู้ใด
แม่เหลี่ยม
ไม่แล้ว คนละคนแล้ว
ไปยังใส่อีกบ่อยจ้ะ
กูใส่ปลาแดกแล้ว
ก็เป็นแต่เข้มแท้
บ่เข้มบ่เข้มมึงหนึ่งมันจางเจอเลยอยู่
เดี๋ยว
เนียน มันบ่มีข้าวคั่วเขาก็เฮ็ดไปทั่วละเอาบีบใส่
เอาละ ที่สิเปรี้ยวจี๊ดแถวบ้านนี่
บ่กีดบ่กีด
สูตรไหมสูตรไหม สูตรใดนี่สูตร
ก้อยใส่น้ำมัน น้ำอิชิตัน
เนี่ย
เอาอันนี้
เอาซิมซิมซิม
ที่เมื่อไหร่ตะ
คือบ่ครับคือบ่
กินดีๆเนี่ย แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เนี่ยครับ
สดเอา
เอาใจ
กินตัวเดียวเนี่ยมันได้รสชาติอยู่ติ
ขอทาอยู่ขอ
กินตัวเดียวมันได้รสชาติอยู่ติ
ปลาแดกนี่ยังก่อน
ปลาแดงแม่เรียน
เด็กนัว
แล้วมาให้โฆษณา
ได้การได้การ
ปลาแดกแซ่บ
แกมแกมแกม
แม่เหลีย
อันนั้นที่สูงอยู่
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ คำเบาเท่าครับ
อร่อย
อร่อย
เย้ สวด ว่าเป็นตัวมือเลย เฮ้ยขี้ดิน
แซ่บแซ่บ เผ็ดอยู่ด้วยล่ะ
ขอทาอยู่ขอทาอยู่
แกส่วงเนี่ย
ผู้ใดบ่ทำผู้ใดบ่
ไม่ขวเนาะเสียดายกับขว
แม่นก็มีกับขวนี่คักเลย
อร่อย
เอาผักหลังมัน
นี่เอานี่ใส่นี่แซ่บพี่
เดี๋ยวครับพี่น้องนะครับ ที่ของคนอีสาน หาดูหากินง่ายครับ
บายบายอีสานเสาแมนเสาแต่
เข้าแล้วเนาะ ไม่ออกงานมาเดือนหนึงเลย
บายบายอีสานเสา
เอาแล้วไปใส่ละ
ไอ้โจงร้านเพิ่นมา
เกี่ยวไหนผู้ใดอะ
ได้นี่ผู้ใดเบาคำนี้นี่โจงร้านไปเบิ่ง
แซ่บครับแซ่บครับ
จดจืน
มันยืนอยู่หน้าส้วม
ตะ โฆษณาฮอนกันนะฮ
จดจืน
ฮอน ฮอนเลียนไปเลียนมา มันกระโดดนั่นต้อมแล้วก็ไปเล่นนี่ที่ตรงมัน
ไปลงน้ำก่อนจะกลับ
โอเคครับ คลิปนี้ถือว่าหมานครับหมานเฮ้า
สายปาน
สายปลาผ่านบ่ผ่านบ่
โอเคได้
ได้ปะ
พาไป EP หน้าเลยครับ
โอเคแล้ว โอเคครับคลิปนี้ครับ
อีพี่นานี่
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
มีแววสิไม่เกียม
เดี๋ยวคลิปหน้าเราสิพาไป เบิ่งเอียงสิพาไปกินเอียงอีกแบบอีสานอีสาน รอติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับที่รับชมครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับแล้วคลิปหน้าสิพามาเมืองใหม่ครับคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ นี่ปิดท้ายกันนะ
มีข้าวคั่วนี่ครับ
ครับ อันนี้เฮ็ดเอียงนี่ แก้มสิ กินบักหอยพร้อม
มาแล้วมาแล้ว
เอาอีหลีเนี่ย ได้ครับทำไม
คำเขาเอาคำเขาคุยปิดคลิปแล้ว เอ้ย
แซ่บสิ
เข้ม
สุดยอดครับ ปากเอามา
ฝาก ไปหาทางครอบครัวบ่ฝากไปหาทางเมียบ่
หาทางครอบครัวเด้อ
จะบอกมีครอบครัวปะ
หลายเดือนแล้วเด้
ไปปลาบักนาวมาเชื่อเลย
มาหาเนี่ยเด้อดิ
ตัดออกเด้อแหละ
มายามเนี่ยเด้อ